เฮ้ย มองอะไร เว้ย ตอนข้อผิดพลาดอ่านด้วยนะเว้ย ดูฉันดีไหมเนี่ยหล่อเท่ไหมฮะ สวัสดีครับฟูมพี่คำปันครับ เว้ย ผมมาจากโลกอื่นเว้ยหวัดดีผมเป็นน้ำหมึก เอ้ยหวัดดีเออเมื่อกี้ไม่มีอะไรหรอกหวัดดีผมเป็นแมว เฮ้ยนี่ที่ไหนเนี่ยว่ายนิ้วอะไรเนี่ย อ๋อ ไอ้ไงหวัดดี นายเป็นใครเนี่ย โอ้เครียดเลยนี่มันเกิดเหี้ยอะไรขึ้นวะเนี่ย ฉันทำอะไรลงไปวะเนี่ย มันเกิดอะไรขึ้นทำไมถึงมีตัวละครเข้ามา มันเป็นไปได้ยังไงฉันจำได้เมื่อก่อนตอนนั้นฉันวาด มันเกิดข้อผิดพลาดเหรอ ถึงมันมีเครื่องสัญญาณเตือน ว่าคุณวาดทำไม คุณวาดทำไม แล้วตอนนี้ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย
ก็ลบมันออกไป
งั้นฉันขอไปเช็คดูก่อนแป๊บนึงนะ นั่นไงมีประตูวัดอยู่ นั่นไงฉันว่าแล้วทำไมวัดหน้านี่เป็นอย่างนี้เอ้ย เอาไงดี วาดกันแล้วกัน เออ เนี่ยฉันอยู่ที่ไหนนี่
เฮ้ยฉันมาอยู่ที่นี่ได้ไง
เฮ้ยพวกนายสองคนเนี่ยไม่ต้องห่วงหรอกฉันเดี๋ยวฉันสร้างตัวละครใหม่มาให้นาย นายจะได้มีเพื่อนไง เพราะยังไงนายก็ออกไปจากที่นี่ไม่ได้หรอกฉันยังไม่รู้เลย แต่ไม่ต้องห่วงฉันวาดให้ได้ ฉันเป็นนักศิลปะ เดี๋ยวฉันจะวาดตัวละครดีๆเก๋ๆให้นายดูนะ ขอเวลาไปเตรียมปากกาสักพักหนึ่ง นี่ไงเจอแล้ว โอเค ฉันจะวาดให้นายนะ ตัวแรกฉันจะวาดให้นายก่อนวาดผ่านเอ้ย นี่ไง นี่สมบูรณ์แบบยังเนี่ยโอเคสมบูรณ์ไปแล้ว ตัวแรกฉันจะตั้งชื่อให้เขาว่าซีนนะ นายเรียกเขาว่าซีนนะแล้วอย่าลืมแนะนำตัวเขาด้วย เขาเป็นคนหนุ่มหล่อเท่มากที่สุดที่ฉันเคยเห็นมาแล้ว ตอนนี้ฉันกำลังสร้างอยู่ ขอเวลาสร้างแป๊บหนึ่งนะ ตอนแรกหน้าตาจะดูอุบาทเลยนะ <laughs> ฉันเพิ่งสร้างนะไม่รู้จะทำยังไง เออมันนานจังอะฉันกำลังใช้ความวาดอย่างดีเลยนะ
ทำไมนายสร้างตัวละครนานจัง
เออนายสร้างตัวละครโคตรนานเลยนะเว้ยเพื่อน โอ้เถอะนะ แค่แป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็หายไปน่ะเข้าใจเปล่าบรูเดี๋ยวก็สร้างเสร็จแล้วแน่ๆๆเห็นไหม กำลังวาดตาอยู่เนี่ย ดูด้วย เอ้ยนายนี่นะเป็นคนใจร้อนจริงๆ ก็มันสร้างนานอ่ะ
เออ
ก็นี่ไงใกล้เสร็จแล้วอ่ะเป็นไง
หวังว่า
แน่นอนอีกเหรอ แฮมทุกคน อันนี้อาจจะนานไปหน่อยนะเร่งคูณสองหรือว่าข้ามไปดูนาทีที่ ก็เลื่อนไปเลยนะ เพราะว่ามันจบแล้วอะ ยังมีอีกยังมีอีก เพื่อน